เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีแอปดีๆ หรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นแอป ที่เรา สามารถเล่นเกมหมู่นะครับ มันได้ฟรีนะครับ ได้ฟรียังไง คือในที่นี้คือมันจะได้สปินฟรีได้เงินฟรีครับ ก็เป็นแอปนี้นะฮะ แอปนี้เลยครับ CM อะไรสักอย่างของมันนะครับ Reward อะไร <laughs> Reward แอปนี้นะครับสามารถเข้าไปโหลดที่ Google ได้เลยนะครับ ไม่ใช่สิ สามารถเข้าไปโหลดที่ App Store ได้เลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ App Store แอปนี้นะครับ Play Store ของเรานะฮะ เข้าไปเลยครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า นี่ครับ CM อะไรนะแป๊บนะ CM ตัวนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าแอปก่อนนะ เปิดแอปไปนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นแอปที่สามารถ ไม่ต้องเติมเกมนี้ได้เลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันโกงหรือเปล่าครับ แต่ว่าผมลองเล่นมาหลายครั้งแล้วครับ ก็ไม่มีปัญหานะ เห็น 25 สปินนี้ไหมครับ ให้เรากด Open นะครับ เหมือนกับเป็นการ เปิด อะไรสักอย่างของมันนะครับ ให้เราได้รับสปินฟรีนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรง อันเนี้ยไอ้ อะไรวะเหมือนเข้าเกมอ่ะ กดตรงดำๆของมันอ่ะ แล้วก็รอเข้าเกมนะ แล้วมันจะได้สปินฟรีนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องเติมเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแอปอะไรนะ ผมก็ลองโหลดมา แล้วผมก็เอามาแชร์ต่อนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ อะไรนะ นี่ครับ เราจะได้เก็บสปินฟรี 25 นะครับ หัก โอ้ ตอนนี้ผมเก็บแบบโคตร มันเลยอะ ถามว่าเก็บแล้วเก็บอีกได้ไหม สามารถกดออกแล้วไปเก็บอีกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ออกเกมก่อนนะครับ เดี๋ยว ออกจากเกมก่อน เอาออกยังไงวะเนี่ย โอ้ ออกไม่ได้ละ โอเค กดอันนี้แบบนี้ออกแล้วกัน ให้เราเข้าไปใหม่นะครับ เรากดออกจากเกมมาแล้วใช่ไหม เราจะเอาอีกใช่ไหมครับ แล้วก็กด Open ตรงนี้นะครับ โฆษณานี้ไม่ต้องไปสนใจครับ ให้เรากาออกนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับ ตรงสีดำๆนะครับ ปื๊บเข้าไป โอ้ผมก็ตื่นเต้นนะผมเฮ้ยมันโกงได้ <laughs> ผมว่ามันไม่ได้โกงอะไรนะ มันที่มันเป็นแอปมาจากโหลดจาก Play Store เลยอะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะโกงหรือเปล่าก็ผมก็ลองมาหลายรอบแล้วไม่เห็นเป็นไรนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ต่อเนาะประสบการณ์ในตรงนี้นะครับ เพื่อที่คนจะได้ไม่ต้องเติมกันเยอะเกินไปนะครับ ว่าเกมนี้มันหลอกแดกตังค์จริงๆนะ ผมจากที่ผมเล่นมานะครับ โอเค รอครับรอ เห็นไหมครับ มันก็จะได้อีก25แล้วครับ โอ้โห ตอนนี้แบบสปินเยอะมาก <laughs> โอ้โห ไม่ละ ก็ อือหือ เสียงเบิ้ลแวนมาเชียว ก็ มาแนะนำประสบการณ์แบบนี้ ไม่ใช่มาแนะนำแอปนี้ให้นะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดมาใช้นะครับ ไม่ต้องไปกด ซื้อมันหรอกนะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับผมก็มี อะไรนะ มี คำแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดซับให้ผมด้วยนะ ไปครับผม